ให้เด็ก
มันร้อน
ค่ะค่ะ
อ๋อตายแล้วอุ้ยไม่ต้องลำบากเลยไม่ต้องจัดอะไรเป็นพิเศษ
ค่ะ ไม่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  ไม่ได้จัดเห็นไหมคะอาหาร
เอ้ยแต่เราก็ไม่เวอร์นะเราก็ไม่
อาหารนี่ผอดุแล้วนะคะว่าไม่ใช่กินเช้านะกินเที่ยง
โอ้ใช่ใช่กินเที่ยงใช่
เห็นไหมดูค่ะ
เราเริ่มทำแล้วโอเคค่ะโอเคค่ะได้เลยได้เลยค่ะ
อ๋อ เฮ้ คุณนายนาคุณนายนากับคุณปราโมทเห็นเคยไปแต่ตอนเด็กๆแล้วเด็กๆเราให้ทุนเนี่ยน่ารักใช่ไหมคะเหมือนผู้ใหญ่มันจะช่วยเหลือตัวเองได้อย่าให้เขาออกกลางคันเลยนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยค่ะนี่คือความประทับใจที่สุด
เห็นด้วยค่ะเห็นด้วยค่ะ
เราถึง รอรอไม่เข้าไปอยู่ไหนเลยรอ
เออไม่ไม่ไม่
รอด้วยความรักเชิญค่ะเชิญค่ะ
ปกติก็แบบว่า ให้ทุนอยู่นะคะปกติก็ให้ทุนอยู่
เชิญค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แต่นี่เป็นพิเศษพิเศษ
โอ้ยที่สุดของที่สุดเลยค่ะ
เพราะว่า โอ้โหค่ะ
นี่ทำไมไม่เอาผ้าย้อมครามลูกเอ
อุ้ยตายแล้ว
อ ผ้าย้อมครามของจังหวัด
อุ้ยพิเศษเลย
ใช่ค่ะพิเศษค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะที่รัก
เนี่ยอ่ะถ้าลองติดติดติด